เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการสร้างรั้วนะครับ จริงๆเราก็เห็นกำแพงเมืองจีนเนาะเขาก็สร้างกันมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสม เพราะว่าตอนที่ทรัมป์กับเม็กซิโกจะสร้าง แล้วทรัมป์ก็บอกเดี๋ยวจะสร้างกำแพง ก็มีหลายคนมองว่าแบบปัญญาอ่อนงี่เง่าโทษนะฮะหรือแบบไร้สาระเอาเงินจากไหนงบไม่มีทางทำไป มันดูเหมือนเพ้อๆนิดนึงพอมาถึงเมืองไทยปุ๊บณตอนนั้นมันก็เลยมีหลายมุมมองนะครับเมื่อสักครู่อาจารย์ดุริยภาพพูดไปแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับมันมีบางส่วนที่ตกลงกันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดตรงนั้นก็อาจจะเป็นรั้วที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงเป็นหลักเป็นฐานเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยบางส่วนอาจจะอ่อนโยนลงบางส่วนก็เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างได้อาจารย์สมเกียรติมี
คือที่ท่านอาจารย์โดยภาพพูดเมื่อกี้นะ
ครับ
ตอนที่ออกอากาศสดเนี่ยผมคิดว่าสมบูรณ์ถูกต้อง
ครับ
100% ตามหลักคิดในพื้นที่ที่เหมาะสมก็ควรจะทำสิ่งที่ควรทำเพราะฉะนั้นมันก็โอเคแล้วผมเพียงแต่มานั่งนึกตอนที่คุณกันจอมพลังแก
ครับ ครับ
ขนคอนเทนเนอร์ไปผมว่าเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยนะครับพอไปทำเสร็จแล้วเนี่ยบางคนได้รับอนุมัติจากเป็นทางการแล้วนะ มันเป็นนวัตกรรมที่
คอนเทนเนอร์นี่เหรอ
มันดูเหมือนว่าคนไม่คิดเหรอเอามาตั้งปุ๊บเสร็จเลยใช่ไหม
มันไม่ต้องทำรั้วเลยใช่ไหมเอาคอนเทนเนอร์วางเลย
ตั้งเรียง มันไม่ต้องทำ แล้วถ้าความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ยก็เอาออกนะผมเพียงจะเสริมในเวลาที่ไม่ควรพูดเพราะว่าทุกคนก็จะชอบรั้ว
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า ท่านสันตะปาปาองค์ก่อนเนี่ยฟรานซิสมั้งนะ
อืม
ท่านก็จะบอกว่าตอนอเมริกาสร้างรั้วทางใต้ใช่ไหมทางติดกับเม็กซิโกท่านก็บอกว่าสร้างสะพานเชื่อมโยงพันธไมตรีดีกว่าสร้างรั้วอันนี้ก็เป็นนวัตเขาเรียกว่าอะไรเป็นวาทกรรมที่งดงามถูกต้องนะครับ
ครับ
แต่ว่ารายละเอียดที่อาจารย์เลือกเฉพาะจุดและเหตุผลเนี่ยที่พูดไปเมื่อกี้ก่อนที่จะมาออนไลน์เนี่ยผมคิดว่าสมบูรณ์แล้ว แต่มันจะมีเรื่องหนึ่งในอนาคตเพราะว่าเราทำรั้วที่แถวสระแก้วเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากมายนะใช่ไหม ในอนาคตระยะยาวเนี่ยคือประเทศไทยและแผ่นดินอื่นๆที่ติดกับไทยเนี่ย มันไม่มีพรมแดนสำหรับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
อันนี้พูดแบบหลงเวลานิดหนึ่งควรจะพูดแบบไปอีกสัก10 ปีข้างหน้าคือการทำรั้ว แบบแนบสนิทปิดไม่ให้งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันถ่ายเทกันได้เนี่ยมันจะทำลาย
ระบบนิเวศ
ชีวิตระบบนิเวศระบบชีวิตคือป่าในเมืองไทยมี10 กว่าแห่งที่เขาเรียกว่าเป็น forest complex คือเป็นกลุ่มป่า
อืม
แล้วกลุ่มป่าเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มสิ่งแวดล้อมและชีวิตที่มันไม่มีรั้วกั้น
อืม
แล้วมันอาจจะเดินข้ามจากกลุ่มหนึ่งไปอีกกลุ่มหนึ่ง
มันต้องหมุนเวียน
หมุนเวียนเพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูพรมแดนตะนาวศรีเนี่ยกลุ่มป่าหิมาลัยเนี่ยมันมาชนกับกลุ่มป่าทางไทยและพม่าประจวบทางใต้นั้น
ครับ
แล้วผมเคยทำสารคดีแล้วก็จะพบว่าเอ้ยค่างแว่นถิ่นเหนือกับค่างแว่นถิ่นใต้มันมาอยู่สลับกัน
อืม
นะก็คือไอ้ข้างที่มันค่างแว่นเนี่ย
อ่า
เขาใหญ่ก็มีนะครับแล้วนักธรรมชาติวิทยาเขาจะรู้เลยว่าเอ้ยไอ้ค่างแว่นถิ่นเหนือมาจากหิมาลัยมันมาอยู่แถวนี้นะครับ
อืม
ก็คือเนื่องจากสัตว์เนี่ยมันไม่มีพรมแดน
อืม
มันก็จะได้อยู่อย่างงดงามในระยะยาวแต่ที่สระแก้วมันไม่ได้มีปัญหาเพราะมันสั้นนิดเดียวนะครับ
อืมครับใช่
อืม
ผมไม่ได้ห่วงว่างูมันจะไม่ข้ามแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเราก็จะต้องดูว่ารั้วถ้าจำเป็นต้องทำเนี่ยก็ต้องข้างล่างต้องโปร่งนิดนึง
ครับ อ่าเพื่อให้
ให้น้ำมันไหล
น้ำไหลหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิดมันขยับได้
จะได้ไม่ดัน แล้วก็ให้สิ่งแวดล้อมหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยได้เลื้อยไปมานะอันนี้เป็นเรื่องระยะยาวผมถือว่าไม่รู้กี่ปีข้างหน้านะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ไม่ห่วงเพราะมันสั้น
ครับ
ครับ
ถ้าพรมแดนตามธรรมชาติไทยกับเขมรเนี่ยมันชัดอยู่แล้ว
อืม
ชะเง้อขึ้นมาก็เป็นปราสาทตาเมืองทม <laughs> มองข้างล่างก็เขมรต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับเอาจริงๆถ้าสมมติว่าเราสร้างขึ้นมา มันกันได้จริงๆอาจารย์มันก็แค่ตัดโปะโปะโปะหลุดไหมฮะถ้ามันมีอุปกรณ์ตัดรั้วลวดหนามมันก็แค่ตัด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 แป๊บหนึ่งแหวกแหวกแหกแหกมันก็เข้าได้ไหมฮะนี่ผมพอพูดโดยไม่รู้นะเพราะเอาแค่ที่ดินที่แบบไม่ให้คนจรจัดเข้ามานอนล้อมรั้วไว้แป๊บเดียวอาทิตย์เดียวเขาก็แหวกกันเข้ามาหมดแล้วอ่ะ
อ๋อครับครับ อ๋อครับคือรั้วเนี่ยหลักๆเอาไว้กำหนดอาณาเขตเฉยๆ
อืม
แต่ว่าถ้าในพื้นที่นั้นเนี่ยกองกำลังฝั่งตรงข้ามเข้ามาโยกย้ายทำลายก็อาจจะต้องปรับให้มันแข็งแกร่งขึ้นเช่นในบางจุดเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามหีบเพลงอย่างเดียวคงจะไม่พอแล้วนะครับอาจจะต้องลงขวากหนาม
อืม
ใช่ไหมครับหรือว่าเอารั้วคอนกรีตมาเสริมบางจุดหรือจะตั้งเป็นบังเกอร์ทหารอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
ใช่ไหมครับมันก็มีวิธีการออกแบบ
มีวิธีแล้วแต่จุด
ครับแต่ว่าในพรมแดนไทยกัมพูชามันก็ยังมีปัญหาหนึ่งซึ่งผมว่าเป็นปัญหาที่น่าสนใจ
ครับ
อย่างในพื้นที่อรัญญประเทศปอยเปตจะมีคลองลึกนะครับเป็นคลองธรรมชาติเป็นเส้นพรมแดนระหว่างประเทศแต่ว่าตอนนี้
อืม
กัมพูชาได้ก่อสร้างคาสิโนแถวนั้นเยอะแถวปอยเปตแล้วก็เอาดินเอาวัสดุก่อสร้างเนี่ยมาถมคลอง พอมาถมคลองปั๊บเนี่ยทางน้ำมันเปลี่ยน
อืม อืม
นะครับเปลี่ยนเป็นสายน้ำเล็กๆสายใหม่เนี่ยทิ่มแทงพุ่งลึกเข้ามาที่อรัญญประเทศในบ้านเราพร้อมกับขยะมูลฝอยจำนวนมาก
อ่า อืม
มันก็ทำให้เกิดการล้ำแดนเพราะว่าเส้นเขตแดนน่าจะเปลี่ยน
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็มลพิษก็ถูกผลักมาที่ฝั่งไทย
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นปัญหาที่อยู่ในพรมแดนไทยกัมพูชาอย่างเดียวตรงพรมแดนไทยพม่าเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องแม่น้ำเมย
อืม
เปลี่ยนทางเดินที่จังหวัดตากหรือเป็นการเมืองเรื่องหลักลอก็คือทางพม่าเนี่ยไปเอาหลักลอซึ่งเป็นหลักไม้ไผ่เพื่อป้องกันน้ำเซาะตลิ่ง
อืม
มาวางไว้ที่ฝั่งเขาแต่พอน้ำมันซัดพุ่งชนหลักลอนะครับกระแสน้ำมันก็พุ่งซัดกลับมาที่ฝั่งไทย
มันก็กัดเซาะตลิ่งเรา
นะครับ ฝั่งไทยก็โดนกัดเซาะตลิ่งก็เป็นการเมืองว่าด้วยเรื่องหลักลอกระทบชิ่งเรื่องสายน้ำกันไปเพื่อปกป้องดินแดน
อ่า อืม
นะครับดังนั้นในโมเดลของแม่น้ำเมยก็ดีหรือคลองลึกก็ดีก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง
ครับ
ที่นอกเหนือจากการสร้างรั้วเป็นเรื่องของ ทางน้ำเปลี่ยนทางเดินหรือการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับ
ครับผมนะฮะมันก็มีหลายหลายมุมมองที่มีคนเสนอกันมานะครับอย่างเช่น ตอนแรกตอนได้ยินผมก็โอ๊ยไม่ได้เป็นเรื่องเป็นสาระมันเขาบอกว่าให้ทหารไทยเนี่ยไปสร้างบ้านอยู่ตรงชายแดนเลยเขาบอกว่าเหมือนเขมรทำ แต่พอเขาพูดเหมือนเขมรทำว่าอ้าวเขมรเขาทำแบบนั้นหรือแต่ปรากฏว่าทางแม้แต่โฆษกกองทัพก็บอกว่ามีการนำเรื่องนี้ไปพิจารณากันอยู่
จำเป็นมากครับ คือจะต้องบอกคุณอั๋นกับท่านอาจารย์อย่างนี้นิดนึงว่า วัฒนธรรมยุทธศาสตร์ของทหารเขมรเขาจะให้ครอบครัวทหารเขมรมาตั้งหมู่บ้านชายแดนนะครับเพื่อจะทำมาหากินกันเต็มที่เลยเพราะว่างบส่วนกลางผันมาช่วยเหลือได้น้อยก็ต้องให้ชาวครอบครัวทหารเนี่ยไปตั้งที่ทำกินกันเองและในบางส่วนมันล้ำเขตไทย
อืม
ใช่ไหมครับคือของฝั่งเขมรโดยเฉพาะติดกับจังหวัดชายแดนอีสานใต้ในบ้านเราเขาจะเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านก็เอาครอบครัวทหารเขมรไปตั้งวันดีคืนดีก็ไต่ขึ้นภูเขาใช่ไหมครับ
มันก็ล้ำมาแล้ว
ล้ำเข้ามาแข่งขันแย่งชิงดินแดนกับไทยแต่ของไทยเราเป็นอุทยานแห่งชาติพอเป็นอุทยานแห่งชาติปั๊บเนี่ยทหารจะเข้าไปตัดถนนยุทธศาสตร์หรือจะเข้าไปตั้ง
มันก็กลายเป็นลุกล้ำอุทยาน
ฐานทัพ ก็ต้องมาคุยกับอุทยานหรือบางทีผิดกฎอุทยานอีกซึ่งตอนนี้มีการปรับแล้วปรับก็คือว่าเอาความมั่นคงของชาติเป็นตัวตั้งประเทศไทยต้องมีถนนยุทธศาสตร์แล้วต้องบรรจุกำลังพลเข้าไปลงในฐานชายแดนให้มากขึ้นและที่สำคัญคือทหารไทยเวลาเขามาที่ชายแดนเขาจะมาเดี่ยวๆไม่เอาครอบครัวมา
ครับ ครับ
และเขาจะไม่ได้อยู่ยาวเขาก็จะเปลี่ยนไปอยู่พื้นที่อื่นบ้างแต่ของเขมรไม่ใช่อยู่ยาวแล้วเอาครอบครัวฉะนั้นใน ห้องประชุมกระทรวงกลาโหมของเราในปัจจุบันก็เลยมีข่าวหลุดออกมาตามหน้าข่าวเนี่ยนะครับว่าจะมีการพิจารณาเอาครอบครัวทหารผ่านศึก นะครับเข้าไปอยู่ในหน้าแนวมากขึ้นเพื่อให้เกิดชุมชนทหารนะครับไม่ใช่เป็นทหารโดดๆแต่ให้เป็นครอบครัวไป
ครับ
ปักหลักทำมาหากินเลยเพื่อเสริมดุลประชากรแข่งกับทางกัมพูชา
รวม
ก็คือต้านกันแบบเป็นธรรมชาติ
ทั้งถ้าผมจะเสริมผมก็นั่งคิดคล้ายๆกับที่อาจารย์พูดเนี่ยคือว่า
ใช่ครับ
ชายแดนเนี่ย คือสองประเทศถ้าขนาดเศรษฐกิจและความเติบโตมันใกล้เคียงกันอ่ะมันจะไม่มีปัญหาเขาไม่อยากอพยพเข้ามาเพื่อหางานทำอาจจะมาเยี่ยมมาคุยมากินกาแฟแต่ว่าปัจจุบันมันไม่ใช่เมื่อเขมรมีการเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำกว่าเราเขาก็อยากจะเข้ามาหาทำ
ครับ ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ
ครับ
มาหากินดังนั้นแต่ถ้าเป็นไปอย่างที่อาจารย์บอกคือ พรมแดนชัดเจน นะส่วนว่าจะมีรั้วหรือจะมีให้เดินผ่านไปมาก็แล้วแต่จังหวะพื้นที่ผมเคยดูประวัติศาสตร์การเจรจาแลกเปลี่ยนพื้นที่พรมแดนระหว่างประเทศที่ใกล้เคียงกันคือเศรษฐกิจการเติบโตไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะคืออินเดียกับบังคลาเทศเนี่ยนะ ชาวบ้านเขา เดินไปมา แล้วก็เวลาเขาตกลงพรมแดนซึ่งใช้เวลาเป็นร้อยปีนะครับตั้งแต่ยุคอังกฤษเนี่ยพอเขาตกลงกันได้แล้วเขาบอกเฮ้ยที่นี้เป็นของเรางั้น เราไม่เอาเรากลับมาทางนี้คือพวกเขาแลกแผ่นดินกัน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเราเอาแผ่นดินเดิมกลับมาแล้วถ้าประชาชนและเศรษฐกิจใกล้เคียงกันก็ไม่มีปัญหาก็คือไปไปมามาโดยไม่ต้องห่วงใยได้
ครับ
ใช่ครับใช่
นะครับก็เท่านั้นเองแต่ว่าระยะนี้มัน จะว่ามันก็มีทั้งโชคดีโชค ข้อดีข้อเสียคือข้อดีคือว่าเพื่อนบ้านเราอ่อนแอ ทางเศรษฐกิจต้องพึ่งเรานะฮะเราอาจจะมีอำนาจเหนือกว่า ข้อเสียคือว่าเขาก็ทะลักมาหางานทำ
ครับ
นะฮะแต่ด่านถาวรต้องปิดนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นด่านที่เคลื่อนย้ายทั้งเศรษฐกิจโลจิสติกการเมืองความมั่นคงด้วย
ครับ
แต่ถ้ามาหางานทำแบบลอดเข้ามาแล้วมาหางานทำในตลาดอรันอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เล็กน้อยผมว่านะ
ครับนะไทยฝั่งของทางเขมรเองเขาก็มีการประกาศออกมาว่าไม่ได้ยอมรับนะครับอธิปไตยของไทย ในพื้นที่ต่างๆในเขตแดนต่างๆที่มันเกิดขึ้นในระหว่างของการปะทะครั้งล่าสุดนี้ซึ่งจริงๆผมพูดมันก็ไม่ได้แปลกใจ
นี่เขาพูดแบบเรานะคือเราไม่ยอมรับว่าเขามาลุกล้ำแผ่นดินของเรา
เขาก็ประกาศของเขาแบบนั้น
ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาตามที่เรายึดได้อะนะครับก็เป็นของเรา
ก็ปล่อยเขาประกาศไปเราก็ประกาศของเราแล้วก็ยันกันไปอย่างนั้น
ก็เหม็นพูดมากอ่ะ
<laughs> เขมรพูดมาก
พูดมากแล้วมันไม่มีสาระอะไรพูดจริงๆนะคือพูดเหมือนกับเข้าตัวนี่ผมไม่ได้แกล้งพูดนะอย่างเขาวิหารนะก็เข้าตัวเพราะตัวเองลุกลานนะแล้วไปใช้พื้นที่ที่เคยเป็นปราสาทขอมของสยามมาก่อนก็เท่านั้นเอง
ครับ
เพราะตัวเองก็เอาทหารเอากำลังเข้าไปแล้วตอนนี้บอกว่าเราไม่ยอมรับพรมแดนที่ทหารไทยใช้กำลังยึดมาได้
ครับ
เราก็พูดแบบเดียวกันก็ได้คือเราก็ไม่ยอมรับที่เขมรส่งประชาชนมายึดพื้นที่เราไล่ออกเขาก็ไม่ไปตั้ง
อืม
ใช่
50 ปี
ครับ
ก็พูดกันไปเถอะแต่ว่าเรายึดได้แล้วนะ
อ่า
เราไม่ได้ยึดของเขาเรายึดของเรา
ครับ
เราไม่มีอะไรผิดเลยถ้าพูดถึงว่าจะไปขึ้นศาลโลกอีกทีซึ่งเราก็ไม่ได้รับเขตอำนาจศาลโลกแต่ถ้าขึ้นนะ
ใช่ใช่อ่า
ผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะนะ
อืม
คือมัน เราก็เอาที่เดิมของเราคืนมา
ครับ
ที่ท่านทั้งหลายเท่าไหร่9 บวก 3ใช่ไหม <laughs> ที่มี9ท่านโอ้คน9คนฝรั่ง9คนอาจจะมีชาติอื่นปนอยู่ด้วยนะ บอกว่า ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของเขมร
อืม
พวกนี้ไม่ได้มาดูเลยนะครับ
อืมอืม
ซึ่งประหลาดจริงๆ
ไม่น่าจะได้มีโอกาสเห็นของจริงเลยด้วยซ้ำนะครับ
ประหลาด
อ่ะเพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายเลยเอาง่ายๆเลยคิดว่าในมุมมองของทั้งสองท่านจากนี้เราจะอยู่กับเขมรยังไงเราต่างคนต่างไม่ย้ายจากกัน เราจะอยู่กันยังไง ก็ดันกันไป
คือ
<laughs> ก็ยันกันไปเรื่อยๆแบบนี้หรือว่ายังไงดีฮะ
ครับคือลักษณะ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในช่วงเวลานี้นะครับมันจะอยู่บนพื้นฐานของ Joint Statement ที่ไปลงนามกันที่จันทบุรีที่ผ่านมานะครับซึ่งข้อ
อืม
2 ระบุไว้ว่ากองกำลังฝ่ายใดอยู่ตรงจุดไหนก็ขอให้คงสถานภาพเดิมนะครับไม่ต้องเคลื่อนย้าย
อืม ครับ
ซึ่งฝ่ายไทยมีความได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรายึดพื้นที่สร้างเขตควบคุมตามหลักฐานของเราได้มากจริงๆนะครับแต่มันถูกกลบเหมือนกันด้วยข้อ
อืม ครับ
3 ข้อ 3 ก็คือว่า ข้อต่างๆใน Joint Statement รวมถึงข้อ 2 ที่ว่าทหารฝ่ายไหนอยู่ใครอยู่มันนะครับตามนั้นเนี่ย
อยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้เกี่ยวพันกับเส้นเขตแดนระหว่างประเทศ
อ่า อ่าอ่า
ในข้อ 3 เขียนว่าเส้นเขตแดนระหว่างประเทศเนี่ยจะต้องไปคุยกันใน JBC
อืม
นะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการว่าด้วยการปักหลักเขตแดนโดยเฉพาะระหว่างทั้งสองฝ่าย ตรงนี้น่าคิดต่อว่าในมุมเขมรจะใช้ช่องจากข้อ3เนี่ยแหละครับ
จากข้อ 3นี่แหละ
ที่ว่าทหารไทยอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปแต่ว่า ขอให้เร่งมีการประชุม JBC โดยเร็ว
อืม
นะครับเพื่อจะนำมาสู่การปักหลักเขตแดนแล้วอาจจะทำให้เขมรเขาคิดว่าบางจุดที่ทหารไทยอยู่เนี่ยแต่ถ้าปักกันจริงๆแล้วเราอยู่ล้ำเข้ามาตรงจุดเขาเราจะต้องถอยไป
อืม
นะครับเขาเลยใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์บางคนก็กลิ่นเกรงกันว่าข้อ3เนี่ยมันจะซ่อนเรื่องแผนที่1 ต่อ 200,000 เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าทางฝั่งไทยเองเนี่ยก็ไม่ควรจะตกใจในเรื่องเหล่านี้จนเกินไปเนื่องจากว่าการทำงานของ
อืม ครับ
JBC จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 ที่เรายึดได้
ถูกต้องใช่
ครับ
เพราะมันมีความแม่นยำและตรงกับภูมิประเทศจริงมากกว่า
อืม
และเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับหลักเขตแดนไทยกัมพูชา 74 หลักเนี่ยมันปักไปคืบหน้าประมาณสัก 45 แล้ว
อืม
นะครับด้วยกรอบหรือเครื่องมือที่ท่านอาจารย์ว่าเนี่ยแหละครับ MOU 43 นะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยแผนที่1 ต่อ 50,000 มันไม่ได้ถูกอิกนอไปซะทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
มันถูกนำมาใช้ได้รวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมต่างๆก็เชื่อว่าเราก็คงจะไม่ได้เสียเปรียบกัมพูชาอะไร
อืม
นะครับเราก็อาจจะมีความได้เปรียบอยู่แน่นอนดังนั้นผมว่าความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศในช่วงเวลาเนี้ย ให้จับตาดูให้ดีว่าจะเปิดประชุม JBC ช่วงไหน
อืม
ซึ่งท่านศรียศักดิ์บอกแล้วว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ
ขอให้เป็นเรื่องของรัฐบาลชุดหน้าจากการเลือกตั้งแต่ทีนี้ถ้าตั้งรัฐบาลใหม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิดประชุมอยู่ดีและพอเปิดประชุมแล้วเนี่ยความคืบหน้าจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องจับตาดู
อืม ครับ ครับ
คือไอ้การเจรจาพรมแดนทางบกคือบันทึกความเข้าใจร่วมกันปี 2543 คือ MOU
อืม
43 นะครับ ถ้าเจรจา แล้วยังไม่เข้าใจกันก็เจรจาไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
อย่างที่ผมบอกอะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ได้แปลว่าประชุมปุ๊บต้องจบ
อินเดียบางประเทศละ 100กว่าปี
ใช่ครับ
อ่า
เพราะอยู่ที่ใดก็อยู่ที่เดิมอันนี้ผม
หลายรอบ
ครับ
ว่าเป็นความชาญฉลาดอย่างมากในการใส่วรรคนี้เข้าไปนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
อืม
ข้อแรกเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เดิมไป
<chuckles>
ก็เจรจาไม่จบก็อยู่ตรงนี้
ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะว่าเป็นที่ดินของเรา
อืม
ดูแผนที่ได้นะครับเราใช้แผนที่ที่ทันสมัย
ครับ
แล้วก็ใช้สันปันน้ำที่โลกเขาใช้กัน
อืม
เพราะฉะนั้นโลกจะเข้าใจง่ายๆเมื่อดูแผนที่เท่านั้นเองจะไปฟ้องใครคือไม่ต้องฟ้องฝรั่งหรอกนะครับทะเลาะกันเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ
อืม
ครับใช่
คือมันไม่ได้สูญเสียเลือดเนื้อใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็ทุกคนเขมรเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้เสียดินแดน
อืมอืม
เขาเสียที่ที่เขา เอาไปแล้วคืนมา
อ่า อืม
ยังมีอีกบางจุดที่เขายังควรจะต้อง
คืนด้วยซ้ำอ่า
กลับลงมา คือพูดง่ายคือให้ฝรั่งต่างชาติสื่อมวลชนแหงนดูจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะ That is Thailand
อืม
นะอยู่เข้าใจไหม
อืม
มันจะเข้าใจเลยนะครับนั้นควรจะพา
ครับ คือเขตแดนธรรมชาติมันชัดมากในการแบ่งเรา
คุณควรจะพาฝรั่งต่างชาติแล้วก็อาเซียน observer team เนี่ยลงไปข้างล่างแล้วแหงนดูนั่นไงไทยเฮ้ยแล้วทำไมปราสาทเขาวิหารเป็นของยูไม่มาอยู่ข้างบนล่ะ
อืม อืม
อืม
It was Thai <laughs> but you know you help us to
<chuckles>
อืมอืม
acquire the เขาเรียกอะไรปราสาท <laughs> the ruins of
ครับครับ
Khmer ruin ถ้าไปดูข้างล่างพวกสื่อมวลชนที่ดังๆทั้งหลายนะ CNN BBC Bloomberg อะไรก็แต่
อืม
Wall Street เนี่ยมองจากข้างล่างจากเขมรต่ำขึ้นไปว่าไอเข้าใจแล้วว่าขอบคุณที่เขมรพามาดู
อืมอืม
คือไม่ต้องไปศาลโลกไปทำเอกสารให้วุ่นวายดู contour ดูเนินสูงต่ำต่างๆเนี่ยชัดเจนดูผา เป้ยตาดี
ครับผมอืม
<laughs> เป้ยตาดีนี่ชัดเจนเลยนะ
อืม
ก็คือผาที่พระวิหารตั้งอยู่
อ่ามันแบ่งแยกกันชัดเจนด้วยพรมแดนธรรมชาติ
ก็มันก็ชะโงกลงไป ก็เห็นเลยอ่ะยุคหนึ่งที่ทีมงานของบริษัทผมแปซิฟิกไปทำสารคดีศรีสิขเรศวร เขาพระวิหาร2ตอนเนี่ยครับ ช่างกล้องเนี่ยตอนนั้นเขมรดูแลอยู่แต่เขาก็ให้เราขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็เอาเครนขึ้นไป5วันไปห้อยอยู่บนหน้าผาเป้ยตาดี
อืม
เพื่อจะคอยหมอก วันนี้ไม่มีก็เอาเครนลงฐานพรานช่วย50กว่าคนนะครับ วันที่4จึงได้หมอก
อืม
นั่นคือเป้ยตาดีคุณจะต้องห้อยลงไปที่ผาเพื่อจะถ่ายมาปราสาทเขาวิหารของเขมรซึ่งเป็นของไทยภาพสวยมากนะครับ
อืม
เราควรจะ เอากลับมานะ
<laughs> ชัดเจนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นติดตามแต่อย่างที่ทั้งสองท่านบอกไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลมาก
ไม่กังวลนะฮะ
ครับผมรอกันต่อแล้วกันว่าจะประชุม JBC เมื่อไหร่แต่ในระหว่างนี้ก็ยึดตามข้อที่2ไปก่อนจบตรงไหนหยุดตรงนั้น
ตอนนี้โลกเขาห่ วงกีฬาอิหร่านกับกรีนแลนด์มากกว่า
ใช่ครับ
จริงนะครับอ่ะแต่เรื่องของเราเราก็ต้องห่วงของเราแล้วก็เกาะติดของเรากันไปเรื่อยๆซึ่งเราก็จะตามติดกันแบบนี้แหละครับกับเคลียร์ชัดๆไปเรื่อยๆทุกๆประเด็นนะครับขอบคุณอาจารย์ดุลยภาคและก็อาจารย์สมเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
<chuckles>